สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Tokyo Auto Salon นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาเดินชมบรรยากาศนะครับ ในงานมา ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก ผมต้องบอกว่าปีนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มางานนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในบูธ MITSUBISHI เดี๋ยวเราพาไปดูครับว่ามีรถอะไรน่าสนใจในงานปีนี้บ้างครับ นี่นะครับ แล้วก็กลาง stage เลยกลาง hall เลยนะครับ กลางบูธนะครับ ก็คือคันนี้ครับ ตัว MITSUBISHI Triton นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Ralliart แล้วก็ตัวที่ไปแข่งในรายการ Asian Cross Country นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถที่ส่งตรงมาจากเมืองไทยนะ แล้วก็เอามาโชว์ในงานนี้ด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีรถไททันนะครับที่ผลิตจากบ้านเรานะครับ ที่ผลิตจากบ้านเรานะครับ มาโชว์ในงานนี้ด้วยนะ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้ผลิตในบ้านเรานะ แต่ก็อยู่ในทีมของตัว Ralliart นะครับก็คือตัว Delica ตัวนี้จะเป็นเหมือนรถ mobile service ของเขานะครับ ตรงนี้นะนี่เขามีแบบ ให้ ขึ้นไปชมข้างบนด้วยนะ พามาดูกัน นี่ คันนี้เราก็อาจจะได้เห็นแล้วในงานJapan Mobility Show ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ นี่ อ๋อคันนี้เป็นคันแข่งนะขออภัยแล้วจะมีอีกคันหนึ่งที่เป็นอยู่ในทีมเขานะเป็นรถ service นะอันนี้ก็ได้แข่งด้วยนะมีเบอร์ติดอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็โชว์ในเรื่องของสมรรถนะอะไรต่างๆนะอันนี้ก็มาโชว์ ดูนะครับ ช่วงล่างอะไรต่างๆนะ นี่ นะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูคันอื่นๆกันอีกว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง นะครับ นี่ ตัวนี้ นะครับ ก็โชว์ให้เห็นช่วงล่างอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้แล้วก็แน่นอนนะ มีวินมียางอะไหล่มีอะไร นะครับ จุดลากรถอะไรต่างๆ ตรงนี้ นะ อันนี้ ก็คือส่งมาจากบ้านเรานะ แล้วก็ผลิตแล้วก็ประกอบในบ้านเราด้วย นะครับ อีกคันหนึ่งนะ คนญี่ปุ่นก็ให้ความสนใจกันมากเลย นะครับ ก็คือ MITSUBISHI Triton ตัวนี้ถ้าเกิดอยู่ในบ้านเราเขาจะเป็นตัว Athlete นะครับ ก็คือตัว Athlete ในบ้านเรา ดู คอนเซปต์เหมือนกันนะ มีนี่ เปิดปิดต่างๆนะครับ ภายในก็เหมือนกันนะนี่ นะแต่ว่าจอเขาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ คันเกียร์อะไรนี่ คันนี้ต้องบอกเลยว่าผลิตมาจากบ้านเรา นะ ฝากระโปรงต่างๆเป็น keyless นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดแต่ง นะ ภายในอะไรต่างๆมีแคตตาล็อกด้วย นะ ทำมา นี่ที่เพิ่มมานะครับ ปิดเปิดไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ อ๋อฝาถังใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าที่นี่เป็น ยูโร 5 หรือเปล่านะมาตรฐานที่ญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ กระจกอะไรก็ เวอร์ชั่นก็คล้ายๆกับบ้านเรานะ มี blind spot ให้นะ blind spot ให้มีไฟเลี้ยวต่างๆนะครับขับเคลื่อน4ล้อ นะอันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ตัว150เองอ่ะ150แรง นะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ นี่150แรงม้า ขออภัยกิโลวัตต์204แรงม้า นี่204แรงม้าก็คือเวอร์ชั่นนะ ที่ขายในบ้านเราด้วย นะครับนี่มี Extreme อยู่นะไททันเสร็จปุ๊บ คันนี้ก็เป็นตัว Outlander นะครับ PHEV นะ ตัวนี้ จะมีโอกาสเข้าบ้านเราไหม เดี๋ยวผมซูมออกดีกว่า นะคนค่อนข้างจะเยอะทีเดียว นะครับ ดูภายในกัน นิดนึง นะ มีโหมดมีอะไรต่างๆนะครับ ข้างในก็ดูกว้างขวางนะ มีรูฟแล นะครับ ดูนี่นิดนึง ไม่เป็น panoramic glass roof นะ ตรงนี้ ดูข้างใน เบาะพับเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริม นะครับ ก็พับเบาะได้อะไรได้นะรถ5ที่นั่งนะครับ ตัว Outlander PHEV นะครับ Plug-in Hybrid นะ นะครับ ให้ดูกันเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันดีครับว่ามีอะไรบ้าง ถัดมาตรงนี้ มินิเดริก้า อันนี้ก็เอามาแต่ง นะครับปีนี้มาในแนว snow หมดเลยนะ คันนี้เป็นแนว snow gear นะครับ สีขาว นะขับลุยหิมะนะอันนี้ก็เป็นยางหิมะนะครับยางสำหรับขับบนพื้นผิวหิมะและมีแต่งกันชนด้านหน้า นะ สวยๆนะตอนมันเป็น K-car โอกาสที่จะเข้าบ้านเราน้อยมากยกเว้น grey market เอาเข้าไป นะครับ คันเล็กๆน่ารักน่ารัก นะครับ นี่ นะแล้วก็คอนเซปต์ขับไปเล่นหิมะเล่นสกีต่างๆนะครับมีโต๊ะให้มีอะไรให้นะเป็นอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับคอนเซปต์ นี่ มีตุ๊กตาด้วย นะ ออโต้สไลด์นะ นี่ก็แต่งมาแล้วก็ตัวนี้เดลิก้าคันปกติ นะครับไซส์ปกติ snow gear เหมือนกัน นี่ก็เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ของเขา นะ ยางต่างๆล้อแม็ก นะยางเป็นยางโตโยนะครับอันนี้เป็นยางขับบนหิมะ โดยเฉพาะเลยนะบ้านเราไม่มีโอกาสได้ใช้แล้วก็เขาก็ต้องเปลี่ยนยางกันตามฤดูกาลจริงๆนะโอ้ข้างในแต่งสวยมากดูคันเกียร์ นะเป็นสีเขียวเลย นะครับโอ้นี่เขาแต่งหมดเลยนะด้ามจับมือจับอะไรต่างๆ ที่ยึดนะฮะนี่ นะครับ เบรกมือไฟฟ้าเกียร์คันโยกนะใส่ rack หลังคาเข้ามาแล้วก็บรรทุกของเข้าไปอีก นะเบาะข้างหลังก็พับ นะครับมี rack วางสเก็ตสโนว์บอร์ด นะครับตัวนี้ ดู นี่ คอนเซ็ปต์เข้ามาดีอีกคันหนึ่งนะครับที่อยากให้ดูก็คือตัวไตรตันนะครับ ตัวนี้ก็คือกระบะที่ส่งตรงมาจากบ้านเราเช่นเดียวกันแล้วก็มาตกแต่งในการลุยหิมะ นะครับมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น concept car แต่งเป็นคอนเซปต์นะดู ให้ดูกันนะครับพาชมบรรยากาศกัน นะครับ ตรงนี้ ดูดุทีเดียวนะ ติดสปอตไลท์ข้างบนด้วยใส่ rack หลังคาเพิ่มนะพื้นที่เก็บสัมภาระ นะครับกันชนหน้า ไฟหน้านี่อย่างนี้เลย โอ้โห เห็นนะ เอาออกแต่ยังมีกล้องอยู่นะ นะกล้องด้านหน้า นะครับ นะ โอ้โหสวยทีเดียวสวยทีเดียว นะครับอันนี้ ก็คร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับบูธ MITSUBISHI นะครับเดี๋ยวพาไปดูบูธอื่นๆกันดีครับ